สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีหัวเลสสี่บาท ที่ระลึกฉลองร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หัวเลสรุ่นรวยสารพัดนึกนะครับผม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้ประมูลมาในเพจนะครับผม นี้จะมาเอามาให้ทุกทุกท่านได้ชมกันครับ ด้านในนะครับ ดูนะครับเป็นไงครับ เป็นเนื้อ สาม เค นะครับ เป็นไงครับ เนื้อ สาม เค นะครับผมรายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เนื้อ สาม เค ดูเลขนะครับ เลข ห้าสี่สี่ นะครับผมต่อโค้ดพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อรวยนะครับผม เหมือนกันหมดนะครับ เปลี่ยนแค่ด้านหน้านี้นะครับผม ด้านหน้านี้เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม หลวงพ่อรวยสู่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ รวยสารพัดนึกนะครับผม เป็นไงครับทุกท่าน หัวเลสหนักสี่บาทครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับผม ว่าคลิปต่อไปผมจะนำหลวงพ่อพัฒน์รุ่นไหนมาแบ่งปันกันชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ